ปฐมนิพพานสูตรที่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายตนะนั้นมีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม มิได้มีในอายตนะนั้น อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ มิได้มีในอายตนะนั้น โลกนี้ โลกหน้า พระจันทร์ และพระอาทิตย์ทั้งสอง ย่อมไม่มีในอายตนะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่กล่าวซึ่งอายตนะนั้นว่า เป็นการมา เป็นการไป เป็นการตั้งอยู่ เป็นการจุติ เป็นการอุบัติ อายตนะนั้นหาที่ตั้งอยู่มิได้ มิได้มีความเป็นไป หาอารมณ์มิได้ นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ จบปฐมนิพพานสูตรที่หนึ่ง